สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านของหมอเพณณินานะคะเจอกันเช้าวันใหม่วันนี้นะคะพี่น้องคงจะได้รับพระพรและก็มีความสุขกันมากมายพี่น้องที่รักคะเช้าวันนี้นะคะหัวใจพี่น้องเต็มไปด้วยความรักหรือเปล่าคะหัวใจของพี่น้องมีความกล้าหาญและมีความอดทนไหมคะเช้าวันใหม่นะคะในสถานการณ์เช่นนี้นะคะที่โลกเราเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าบอกกับเรานั่นก็คือให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างออกไปด้วยความรัก อาจารย์เปาโลบอกกับเราในพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะคะพี่น้องซึ่งเป็นบทสุดท้ายคือบทที่สิบหก และในข้อที่สิบสามในวันนี้จะขอนำพระวจนะที่จะมาหนุนใจพี่น้องในเช้าวันใหม่ในสถานการณ์เช่นนี้อาจารย์เปาโลบอกกับเราว่าท่านทั้งหลายจงระมัดระวัง จงมั่นคงในความเชื่อ จงเป็นคนกล้าหาญจงเข้มแข็งจงทำทุกสิ่งด้วยความรักขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้มีหลายจงด้วยกันนะคะจงที่หนึ่งก็คือจงระมัดระวังนะคะนั่นก็คือการใช้ชีวิตการพูดจาการที่จะคบใครหรือทำอะไรให้เรามีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะโลกของเราเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะและโลกของเรามีภัยพิบัติหรือคนที่รอบๆตัวเราอาจจะมีปัญหามากมายนะคะพระองค์สอนกับเราเสมอให้เรามั่นคงในความเชื่อนะคะอาจารย์เปาโลให้กำลังใจและหนุนใจพี่น้องว่าให้เรานะคะเดินต่อไปและมั่นคงในความเชื่อเพราะความเชื่อนั่นหมายความว่าความเชื่ออาจจะสูงขึ้นความเชื่ออาจจะลดลงได้นะคะพี่น้องที่รักคะในช่วงนี้นะคะอยากให้พี่น้องมีสามัคคีธรรมด้วยกันอ่านพระวจนะนะคะและก็อธิษฐานเข้าร่วมกลุ่มนะคะที่จะทำให้พี่น้องสามารถเติบโตกันและมั่นคงได้ในความเชื่อ ต่อไปก็คือจงเป็นคนกล้าหาญค่ะพี่น้องการเป็นคนกล้าหาญนั่นหมายความว่ากล้าหาญอดทนในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะคะและเป็นคนที่กล้าหาญที่จะกล่าวเรื่องพระวจนะของพระเจ้าออกไปกล้าหาญที่จะชักชวนหรือเชิญชวนผู้คนนะคะเข้ามารับความเชื่อและความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยกันนะคะซึ่งเป็นความกล้าหาญที่เราที่จะกล้าแบ่งปันความรักออกไปเป็นความกล้าในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอันดับต่อไปก็คือจงเข้มแข็งค่ะพี่น้องเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะอาจจะผจญความทุกข์ยากลำบากความหมดหวังท้อแท้ใจ อาจารย์เปาโลให้กำลังใจพวกเราว่าให้เราเข้มแข็งเดินต่อไปอดทนอยู่กับพระองค์นะคะและสุดท้ายก็คือทำทุกสิ่งด้วยความรักค่ะพี่น้องไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะมีสิ่งใดนะคะแต่ถ้าว่าเรามีความรักและเราอยู่ในพระองค์นะคะและรู้ว่าพระองค์รักเราและรู้ว่าเราเป็นใครนะคะเราเป็นลูกสุดที่รักของพระเจ้านะคะและพระเจ้ารักเราเสมอนะคะเพราะฉะนั้นความรักที่เต็มเปี่ยมอยู่ในเราก็จะช่วยเรานะคะที่จะทำกิจการและทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักค่ะพี่น้องเมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักนั่นจะมีความหมายอย่างยิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็น หนุนใจเพื่อนหนุนใจพี่น้องนะคะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการโทรศัพท์ ทักทายกันนะคะการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการอ่านพระวจนะด้วยกันสามัคคีธรรมด้วยกันหรืออธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้องที่รักคะในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามนะคะขอให้เรานะคะจงระมัดระวังมั่นคงในความเชื่อ จงกล้าหาญ จงเข้มแข็งและจงทำทุกสิ่งด้วยความรักค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะที่อยู่ในความรักของพระเจ้านะคะและพระเจ้ารักเราเสมอไม่มี อะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงความรักของพระองค์ได้เลยนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ